คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะคดีของพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะในคดีที่ไปรุกพื้นที่ป่าทับลานนะคะซึ่งวันนี้ค่ะฝั่งของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายไปที่ศาลจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพื่อฟังคำตัดสินของศาลนะคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเพราะว่ารายงานเข้ามานะคะฝั่งของพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโททิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางรวมไปถึงพลตำรวจตรีสุทินทรัพย์พ่วงผู้บังคับการปราบปรามพร้อมกำลังตำรวจคอมมานโดค่ะคุมตัวพลตำรวจเอกจุมพลมั่นหมายซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาในคดีรุกป่าอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะและความผิดต่อหน้าที่ราชการตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปยังศาลที่จังหวัดนครราชสีมาเช้าวันนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับก็เดินทางไปตั้งแต่เช้านะครับซึ่งตำรวจนะครับก็คุมตัวพลเอกจุมพลนะครับเดินทางด้วยเครื่องบินฟอกเกอร์จากกองบินตำรวจนะครับไปที่จังหวัดนครราชสีมาผู้สื่อข่าวเองก็รายงานด้วยนะครับว่าพลเอกจุมพลนะครับมีสีหน้าอิดโรยแล้วก็มีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลตำรวจนะครับร่วมเดินทางไปด้วยครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราเกาะติดในเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ